เปิดตัวผู้ช่วยคนใหม่
Cleaning is starting now. Recalibrating location to continue cleaning.
ผู้ช่วยคนนี้คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้น iRobot รุ่น Roomba หนึ่งศูนย์ห้า Combo เป็นเทคโนโลยีที่มาจากอเมริกา
เขา
คือเขาถูสะอาดขึ้นด้วยเทคโนโลยีใหม่ Smart Scrub เขาสามารถทำความสะอาดคราบกาแฟคราบน้ำหวานที่อยู่บนพื้นได้
ครับ
เอาง่ายๆ คือไม่พลาดทุกคราบสกปรกเลยเขาทำความสะอาดเนียบทั่วถึงทุกซอกมุม
เลย
คือเรียกได้ว่าให้มุมเล็กแคบขนาดไหนเนี่ย คุณน้องก็เอาอยู่จริงดูได้จากมุมนี้เลยคือเล็กจริง แต่เขาก็เข้าไปทำความสะอาดได้ และเขายังมาพร้อมเทคโนโลยีการหลบหลีกสิ่งกีดขวางเช่นเฟอร์นิเจอร์เขามีระบบนำทางและการสร้างแผนที่ล่าสุด
ด้วย
และเขามาพร้อมพลังดูดที่แรงขึ้นถึง เจ็ดสิบ เดินผ่านฝุ่นไปนิดเดียวคือหายเรียบ
เท่า
เทคโนโลยีที่เขาใช้เป็นเทคโนโลยีเดียวกับนาซาทำงานได้แม้ในที่มืดพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้าเครื่อง คือชนเฟอร์นิเจอร์ก็จะเบาลงมั่นใจในเรื่องของการบริการหลังการขาย
และ
เป็นตัวช่วยที่ตอบโจทย์และคุ้มค่ามาก คือสะอาดเนียบเรื่องจริง ถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ